สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีดอกเงินช้างลายนะคะ ช้างด่างวันนี้ก็จะมา เย็นนี้ก็จะมาป้อนออเดอร์นะคะ ของคุณแม่นะคะวริศานะจ๊ะแม่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ ป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะ 24 ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าก็ขอให้บารมีแม่พังช้างด่างนะคะ
สวัสดีครับ
ครูประกำช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้ชีวิตครอบครัวแม่วริศานะคะมีแต่ความสุขความเจริญจากแม่จ๋าเฮงๆรวยๆนะคะ
สองตะกร้าครับผม
รวยแล้วก็รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
สี่ครับ
4 ตะกร้านะคะ 4 ตะกร้าไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจากคุณแม่จ๋าคุณแม่วริศานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋า
หกครับผม
6นะคะ ก็ขอให้บารมีแม่พังช้างด่างนะคะ ครูประกำช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ให้ชีวิตครอบครัวแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แปดครับ
กราบขอบพระคุณมากๆจากแม่จ๋า ขอย้อนกลับไปหาคุณแม่นะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะแม่จ๋าเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอด
10 ตะกร้าเรียบร้อยครับผม อีก 14 ตะกร้า วิดีโอหลังนะครับผม
ปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวิดีโอหลังทำไม ลง YouTube ไง
วิดีโอหลังเลย
แล้วก็10ตะกร้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ อีก14ตะกร้านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะประพรกำลังจัดผลไม้อยู่นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะออเดอร์จากคุณแม่วริศานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทานใหญ่เลยจากคุณแม่จ๋าอร่อยมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาพังศรีดอกเงิน ช้างตัวลายตัวหนางนะคะ ช้างลายนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยจ้า นี่นะคะ ช้างด่างนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะ ก็ได้คะแนนจากคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ก็ มาป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะแม่พังได้มีคะแนนนะคะ ซื้ออาหารนะคะ ซื้อ ยานะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋า ทานใหญ่เลยจ้าคุณแม่จ๋าออเดอร์จากคุณแม่วริศานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ผิดพลาดประการใดแม่ควานก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พังของเราก็ทานจุมากๆเลยนะคะแม่จ๋าทานจุมากๆเลยนะคะ ก็ทานได้เรื่อยๆนะคะแม่พังช้างด่างนะคะทานจุนะคะ จนเราต้องเบรกนะคะเบรกการให้อาหารแม่พังแทนนะคะ เพราะว่าถ้าทานเยอะมากไปก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวท้องอืดนะคะ ย่อยไม่ทันนะคะ แม่จ๋าแล้วก็ พอแม่พังทานจุทานตลอดเวลานะคะ ถ้าเราโยนนะคะ โยนให้แม่พังทาน ตลอดแม่พังก็ทานตลอดนะคะ ทานจนท้องอืด ก็เคยมีนะคะ แต่ก็ไม่บ่อยนะคะ ก็มีบ้างนะคะ แม่พังก็ทานจุมากๆเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋าที่เมตตาช้างด่างนะคะ คุณแม่วริศานะคะ ทานใหญ่เลยนะแม่จ๋า เอ้าแม่พังทานหกคุณยายทานหกนะคะ ชักจะไม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานหกจ้าคุณยาย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋า คุณแม่วริศานะคะ ต่อเลยนะคะมาแล้วจ้าแม่จ๋า
12 ตะกร้า
12 ตะกร้านะคะออเดอร์จากคุณแม่วริศานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณที่แวะมาเยี่ยมมาชมช้างด่างนะคะ เติมคะแนนนะคะ
14 ครับ
ปอนผลไม้ช้างด่างนะคะ 14 ตะกร้านะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยจากแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ ดูแม่พังดูท่าทางมีความสุขมากเลยนะคะสะบัดหูสะบัดหางใหญ่เลยนะคะแม่จ๋ามีความสุขมากๆเลยนะคะ16
16 ครับผม
ตะกร้านะคะ16 ตะกร้าแล้วจ้ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
18 นะครับ
18นะคะ18จ้ากราบขอบพระคุณมากจ้าคุณแม่จ๋า ออเดอร์จากคุณแม่วาริสานะคะ จ้องจ้องนะ <laughs> แม่พังจ้องใหญ่เลยนะคะ
20 ครับผม
20 ตะกร้าแล้วจ้าคุณแม่จ๋าอีก4ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอย้อนกลับไปหาคุณแม่นะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่าจ้าคุณแม่จ๋ากิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่วาริสามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้ช้างด่างนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยดูแม่พังดูหน้าตามีความสุขมากเลยจ้ะคุณแม่จ๋า หางก็สะบัดนะคะ หูก็ <laughs> สะบัดนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้ทานนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะ สมทบทุนนะคะ ค่าอาหารช้างนะคะ ค่าต้นสับปะรดนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ1คันรถกระบะรถคอกนะคะ 5,000 คะแนนนะคะ ช้างด่างนะคะ เพราะว่าช้างด่างก็อยู่ไกลนะจ๊ะแม่จ๋าอยู่บ้านโคกไส้ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อยู่ไกลจ้ะแม่จ๋าอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านช้างหมู่บ้านตะกลาง100 โลเลยนะคะ
22 ตะกร้าครับผม
ถ้าอยู่นู่นนะคะ1รถคอกรถกระบะก็ 3,500 คะแนนนะคะ 3,500 คะแนนนะคะแม่จ๋า มาถึงช้างด่างก็ 5,000 คะแนนนะคะ แต่ก็ตามระยะทางนะจ๊ะแม่จ๋าเราก็
24 ตะกร้าเรียบร้อยครับผม
ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเราก็เข้าใจนะคะ
ขอบคุณครับ
ว่าระยะทางไกลนะคะ ไกลมากเลยนะคะ100 โล100 กว่าโลด้วยซ้ำนะคะแม่จ๋า ก็ขอบพระคุณมากๆจ้า ป้อนเรียบร้อยนะคะแม่พังทานหกนะคะ เรียบร้อยนะคะออเดอร์จาก คุณแม่วริศานะคะ แม่จ๋าต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาจ้ะแม่จ๋าอร่อยมากเลยคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้คุณยายทานไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ช้างด่างนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋า ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะแม่จ๋าเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนะคะแม่ควานก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะแม่จ๋าพูดซ้ำไป แล้วก็ซ้ำมานะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแม่นะคะคุณแม่วริศานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่จ๋า โอ้อร่อยนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อสักครู่นะคะแม่ควานมาไม่ทันนะคะถ่ายไม่ทันอาบน้ำนะคะเพราะว่าก็ไปดูแลวัวนะคะปิดคอกวัวให้แม่นะคะเพราะว่าก็แม่ก็เข้าโรงพยาบาลนะคะตอนนี้แม่นอนโรงพยาบาลนะคะก็เลยดูแลวัวให้แม่ด้วยนะคะแม่จ๋า ก็ตัดหญ้าให้ช้างด้วยนะคะให้วัวด้วยนะคะตอนนี้ ขอบพระคุณอีกครั้งจ้าคุณแม่จ๋า ออเดอร์จากคุณแม่นะคะ วาริสานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รวยแล้วก็รวยยิ่งๆจากขึ้นไปนะคะแม่จ๋าเงินทองไหลมาเทมานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยจ้า นี่นะคะยังไม่หมดเลยนะคะทานหกเรี่ยราดมากเลยนะคะจากนั้น <laughs> นิ่งๆนะคะ เรื่อยๆนะคะค่อยๆทานค่อยๆเคี้ยวนะคะช้างด่างนะ ไปอยู่มุมไหนเนาะจะ เหมือนมุมนี้มันมืดหน่อยนะคะเปลี่ยนมุมหน่อย มุมนี้ได้ไหมคะแม่คะ ได้อยู่เนาะ นี่นะคะมาชมช้างด่างกิน ผลไม้นะคะออเดอร์จาก คุณแม่วาริสานะคะ เรื่อยๆนะคะ มาทางนี้ก็ <laughs> ไม่เห็นหน้าแม่พังนะคะ ดูสะบัดหางนะคะ มีความสุขนะคะ โอ้ย ดูท่ายืนสิคะ คุณยายนะคะ คุณยายพิงกี้นะ ชื่อเล่นพิงกี้นะ ชื่อหวานมากเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆจ้ะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ออเดอร์จากคุณแม่วริศานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้แม่ควานก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวให้แม่พังทานต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆจ้ะแม่จ๋า ก็ขอให้บารมีแม่พังช้างด่างนะคะ ครูประกำช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ชีวิตครอบครัวคุณแม่วริศานะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รวยแล้วก็รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เจริญรุ่งเรืองจ้ะแม่จ๋า ขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่วริศานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆจ้า ขอบคุณนะคะ